นะครับวันนี้ผมจะมาแก้ไขนะครับเปิดเครื่องแล้วภาพไม่ขึ้นจอนะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของผมนะครับขอบคุณครับนะครับปัญหาที่พบเจอนะครับเปิดเครื่องแล้วนะครับเครื่องทำงานปกติแต่ภาพมันไม่ขึ้นจอปัญหาหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนครับก็คือ1นะครับฝุ่นที่เกิดขึ้นที่ติดกับตัวการ์ดจอนะครับหรือ VGA หรือ2ตัวซิลิโคน ซิงค์นะครับที่ติดกับตัวพัดลมของการ์ดจอมันมีปัญหานะครับหรือมันแห้ง ลองมาทำวิธีแรกก่อนนะครับเราถอดการ์ดจอออกมานะครับแล้วทำการลบด้วยยางลบนะครับแต่ถ้าใครมีสเปรย์ก็ทำการฉีดพ่นแล้วเราไปประกอบที่เครื่องถ้ามันติดนะครับปัญหานี้ก็จะหายไป นะครับก็ใช้ได้ตามปกติแต่ถ้าไม่หายครับเราต้องทำการถอดการ์ดจอออกมานะครับแล้วทำการแกะตัวซิงค์ นะครับแกะตัวซิงค์ออกมาเพื่อทำความสะอาดแล้วทำการลงตัวซิลิโคนใหม่อีกรอบนะครับเพราะว่าตัวซิลิโคนเนี้ยเวลาใช้ไปนานๆมันจะแห้ง นะครับเราก็ซื้อมาใช้นะครับอันนี้มันใช้ได้ทั้งตัว CPU ของคอมนะครับ ทีนี้เราก็หยดลงไปครับอันนี้ผมหยดประมาณ2หัวไม้ขีดนะครับ แล้วก็ระบายลงไปประมาณนี้นะครับพอได้เสร็จเราก็ประกอบซิงค์ลงไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นตามจุดที่เราเคยแกะออกมานะครับ นะครับพอเราประกอบเครื่องเสร็จนะครับเราก็ทำการทดสอบโดยการเปิดเครื่องคอมดูนะครับว่าภาพมันขึ้นไหมนะครับอันนี้ผมใช้ Windows 11 นะครับมันก็ขึ้นตามปกติ นะครับปัญหาเบื้องต้นนะครับก็แก้ไขประมาณนี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณนะครับ